เมื่อกี้ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องนะครับ หลังจากนี้ฟังเพลงช้าๆสักแปดสิบสองผลงานเพลงที่ผมเตรียมมา
อันนี้ชิวอ่ะ
<laughs> อยากเต้นกันไหมครับ ถ้าผมร้องเพลงเร็วจะเต้นไหม โอเค ถ้าทุกคนบอกเต้น เราร้องเพลงช้าเลยพี่ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆครับ เป็นผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูและผ่านตามาบ้างครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆการสูญเสียผ่านผลงานเพลงนี้ครับ ยื้อครับ ร้องได้ช่วยผมด้วยกันแล้วกันครับ เหมือนกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของของพ่อของแม่นะครับผมเพราะว่า กลับมาเล่นงานคอนเสิร์ตบ้านตัวเองครับ ร้องได้ช่วยผมเน็คนฤพลด้วยกันแล้วกันครับ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มือนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้าย หรือ บ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวัง ตั้งต่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยัง มีเจ้า จื้อเอาไว้สำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลัง สิลา ไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามัน เสีย เจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้ จงมีความสุขกับปัจจุบันครับ จงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ครับ จงมีความสุขกับคอนเสิร์ตในวันนี้กันแล้วกันครับผม ร้องได้ช่วยกันนะครับที่รัก ยื้อเอาไว้สำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะหูว่ากำลัง สิลา ไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวหน้าตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามัน เสีย เจ้า อีกรอบดังๆเด้อ ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวหน้าตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามัน เสีย เจ้าอาย สุดท้าย ก็เย บ่ได้ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับใครปรบมือดังๆขอให้ถูกหวยงวดใกล้จะถึงเด้อโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ ระหว่างร้องเพลงช้าไปผมก็มองลงไปข้างล่างเวทีนะครับ ก็มี หลายๆคนที่ผม รู้จักเนี่ยนั่งหน้าโต๊ะ โต๊ะนั่งหน้าสุดเนี่ยก็ ก็เคยตัดอ้อยด้วยกันถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็ เสื้อกีฬาอบตบ้านผมนะเนี่ยได้ไปฟรีหรือจ่ายเงินเนี่ย จ่ายเอาลูกชายจ่ายให้นะครับนะตรงนู้นก็พ่อผมนะครับผม แม่ผมนะครับ สรุปมีแต่ญาติผมทั้งนั้นเลยนะครับผม
โอ้โอ้ที่ซื้อบัตรมามีแต่ญาติทั้งนั้น
โอ้ยเนี่ยแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละผมคิดว่านะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับบุญพูดทั้งบุญกับลุงเรียนไปเตี่ยตัวบุญแม่นบอกครับโอ้โอ้ยนางเฮ็ดโอดโปวดอยู่ ถ้าผมร้องเพลงเร็วจะเต้นไหมครับ บ่เต้นบ่ เอามื้อนี้มานั่งฟังเพลงอย่างเดียวเลยว่าสั่นไป ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ มันเป็นพรหมลิขิตที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ อย่างที่เราได้เจอกันในวันนี้ผมก็เชื่อว่ามันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้เจอกันครับ วันนั้นที่สจเอ็กซ์จัดงานนี้ขึ้นนะครับ ไม่ได้ชื่องานนี้หรอกครับผมตอนนั้นเวทีหันหน้ามาฝั่งนี้ ถ้าวันนั้นผมไม่มากินเหล้าแล้วผมก็เมาแล้วก็ชนแก้วกับสจเอ็กซ์ ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นเวทีในวันนี้ก็ได้นะครับ ต้องขอบคุณสจเอ็กซ์มากๆที่ทำให้เขาเรียกว่าสานฝันของผมแล้วกันนะครับผมไม่คิดว่าจะมีใครจ้างผมมาร้องเพลงในบ้านของตัวเองนะครับ เสียงปรบมือดังๆให้ท่านสจหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันนำพาให้เรามาพอกันครับขออนุญาตมอบผลงานเพลงนี้ให้กับทุกๆคนในวันนี้ครับ ห้องได้ซอยกันเด้อ หูบอตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอน้องลา พอปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดคอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคองสิยกให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเอาใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงแทงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตนายสาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากแจวจากไกล ลาลาย จากกัน ขอบคุณด้านหลังด้วยนะครับผมแหม cover ไหมไทยเยอะแยะกันเลย ร้องได้ช่วยกันเด้อทุกคนเด้อ สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนทรงอายได้สำได้ มาหลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเอาสองเฮาใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงแทงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต ขอบคุณครับ เมากันหรือยังครับ ใครยังไม่เมาเสียงดังๆอีกรอบเว้ย <laughs> ไหนๆก็มาบ้านตัวเองแล้วนะครับ ผมขออนุญาตชนแก้วกับทุกๆคนหน่อยได้ไหมครับ ผมเพิ่งมาหัดดื่มแอลกอฮอล์ตอน สี่ห้าปีให้หลังนะครับแต่หลังจากดื่มเป็นแล้วก็ดื่มหนักมาก เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะดื่มต่อหน้าแม่และต่อหน้าพ่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะใครหมดแก้วกับผมสาธุเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครหมดแก้วกับผมถ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ อ่าชนแก้วครับผมวันนี้เราเป็นพี่น้องกันนะครับผมขออนุญาตนะครับพี่ๆทุกคนครับขออนุญาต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 ครับ ทุกคนครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับในแก้วของผมมีเบียร์อยู่เต็มเลยนะครับเนี่ยนี่นี่แค่เงียงซ้ำนี่มันก็น่าเห็นว่าน้ำมันออกแล้วขอบคุณหลายๆครับมา เรามาหมดแก้วไปพร้อมๆกันหลังจากนี้เราจะสนุกด้วยกันนะครับมา ใครดื่มหมดแก้วกับผม ยังไม่มีคู่ ขอให้มีคู่และเจอคนที่ดีครับผม หนึ่งสองสาม